สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะทุกคน วันนี้เป็นแกงคั่วกลิ้งหมูนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะ นี่ค่ะ มีผักเยอะๆเลยนะคะ มีถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ผักกระเฉดนะคะ แตงกวา มะเขือ ผักกาดก็มีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทานกันเลยนะคะ ทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ มีหมึกต้มด้วยค่ะทุกคน เอามาซดน้ำร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เป็นคั่วกลิ้งหมูนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบอ่าไม่แห้งเกินไปนะคะ เราก็ผัดไม่ต้องให้เขาแห้งเกินนะคะ จะได้มีน้ำแบบเอาไว้ซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะ อืมสตอนะคะทุกคน ดองทั้งเปลือกค่ะ นี่ค่ะ อืม มันจะลื่นๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม จิ้มเลยค่ะ น้ำพริก นี่ค่ะ อืม วันนี้เรามานั่งอีกมุมนึงนะคะ ของบ้านค่ะทุกคน เราถ่ายกลางวันแล้วก็ถ่ายอยู่ข้างต้นไม้นี่แหละค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ นี่ค่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นผักดองนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ที่บ้านจะเรียกว่าผักเสี้ยนดองนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะเรียกเหมือนกันไหมนะคะ นี่ค่ะ แต่ที่บ้านเรียกผักเสี้ยนดองนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าที่อื่นจะเรียกยังไง นี่ค่ะ ทานกับแกงกับอะไรก็เข้ากันนะคะ อืม ต้มปลาหมึกค่ะ อืม สดน้ำนะคะ ร้อนๆ อืม มาทานด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้กับข้าวเยอะเลยค่ะ อากาศก็ลมพัดสบายนะคะวันนี้ อากาศไม่ร้อนค่ะทุกคน อืม ผักเสี้ยนค่ะทุกคน ผักเสี้ยน อืม แดดเริ่มมาแล้วนะคะ อืม เมื่อวานเราไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคน เราไปทำบุญที่วัดนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ทำบุญเดือนสิบนะคะ เดือนสิบมีสองครั้งนะคะทุกคน ครั้งแรกก็ทำบุญรับส่งตายายนะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ส่วนบุญอีกสิบห้าวันก็เป็นเดือนสิบหนหลังนะคะ เป็นการส่งตายายนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ตามความเชื่อตามประเพณีที่เขาเป็นกันมานะคะ นี่ค่ะทุกคน อืม อืม แดดส่องนะคะ แดดเริ่มส่อง พอแดดส่องเขาจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ค่ะ เขาจะสว่าง อืม น่ากินมากเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายอีกเมนูหนึ่งนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ ผักบุ้งปลูกเองนะคะ ปลูกครั้งหนึ่งก็เก็บกินได้นานนะคะ ผักบุ้ง อืม นี่ค่ะ ซาวข้าวเลยค่ะนี่ ซาวแบบนี้เลยค่ะ อืม ได้ยินเสียงหมูนะคะทุกคน อยู่ตรงนู้นเขาจะเลี้ยงฟาร์มหมูนะคะ อืม อืม ลองทั้งเปลือก รสชาติเขาจะมันๆดีนะคะ เพราะว่าเรา อ่า พอมันเป็นมันเป็นเยอะนะคะ ก็เลยต้องดองเอาไว้นะคะ ถ้าไม่ดองเขาก็จะเสียนะคะ ดองเอาไว้จะได้เก็บไว้กินได้นานๆนะคะ บางคนเขาก็ปอกเปลือกดองนะคะ เป็นสตอดอง ดองได้ค่ะ น้ำก็กินได้นะคะ ผักดอง แต่กินเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวปวดท้องนะคะทุกคน แล้วก็กินไปแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเป็นน้ำอะไรที่เป็นของดองก็ปวดท้องทั้งนั้นนะคะ กินเยอะ อืม อืม โดนแดดก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ปลาหมึกค่ะ อืม ต้มนะคะทุกคน ใส่เกลือนะคะ ซดน้ำอร่อยค่ะ แต่ต้องซดแบบตอนร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย อืม องุ่นค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน เป็นเมนูกับข้าวอาหารใต้นะคะ ที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ทานได้ประจำแบบทานไม่เบื่อเลยนะคะทุกคน ใครที่คิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย